มาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจวข้าพเจ้า เสียงนักแหลมาร้องเล่าเรื่องครั้งก่อนเป็นกลอนการแทรกภาษิต แห่งอีสป เข้าสมทบ เป็นนิทาน ชำระใจ ให้วิจารณ์กันทุกบ้านทุกตำบล ว่าครั้งนั้น กระต่ายป่าโฆษณา โดยยกตน ว่าวิ่งเร็วกว่ารถยนต์ซ้ำวิ่งทนกว่ารถไฟ แข่งรถทัวร์ ตั้งหลายเที่ยวแซงแวบเดียวออกหน้าไป ใช่คุยโว โมข่มใครทั่วถิ่นไทยไร้เทียมทาน เราเคยวิ่ง จากเชียงใหม่ตัดเขาไต ยอดขุนตาลตอนพลบค่ำข้ามลำธารจากขุนตาลเข้าลำปางวิ่งลัดเลาะ ผ่านเกาะคาแล้วผ่านมาศพปราบพลางวิ่งตัดดง ไม่ลงทางผ่านเมืองเทินย่านเยินยาวผ่านเมืองตากวิ่งระเหตุ กำแพงเพชรหยุดกินข้าวหยุดกินผักพักชั่วคราวแล้วตัดดอน นครชุมผ่านปากดง สลกบาทเราสามารถตัดแง่มุมวิ่งไม่ยั้งเรายังหนุ่ม ผ่านหนองเบนปากน้ำโพ พยุหะ มาชัยนาทไม่ยืดยาดทำโยกโยความวิ่งไว ใช่คุยโวแลบเดียวโผล่สิงห์บุรี ผ่านอ่างทองอยุธยา อินราชาถึงหลักสี่พอตีห้าเวลาดีวิ่งถึงที่ศรีธัญญา ตี 5:30ถึงพรานนก พอตี 6สว่างจ้าถึงคลองสานทันเวลาเข้าพักยังหลังคาแดง ถ้าไม่เชื่อตามคำเล่าจงนัดเราเพื่อวิ่งแข่ง ให้เห็นดำให้เห็นแดงข้าขอท้า ทุกหน้าไป ขณะนั้นเต่าตัวหนึ่งคลานมาถึงโดยหมั่นไส้ รับคำท้า กระต่ายไพรจักเป็นไร ก็เป็นกันเจ้ากระต่ายฟังแล้วขำเต้นระบำ เป็นเชิงยันสัตว์ทั้งหมด ต่างโจทย์จันถือเดิมพันกันทันทีแล้วกำหนด ตามกฎวางถึงปลายทางสุดวิธี เริ่มวิ่งกันโดยทันทีต่างเตรียมตนเริ่มต้นทางเจ้ากระต่ายโดดวิ่งตัด ดุดลมพัด จนลับรางส่วนเต่าเจ้าคลานพลางตามวังชาแห่งขามัน กระต่ายถึงครึ่งหนทางเห็นหญ้าฟางหน้านอนฝัน ประมาทเจ้าเต่าขาสั้นกว่าจะถึงคงตกเย็นเราควรจัก ได้พักผ่อนหลับเสียก่อนใครไม่เห็น เงียบสงัด ลมพัดเย็นหญ้าฟางอ่อนนอนสบาย ฝ่ายเต่าคลานตุตะ อุสาหะ มานะหลายถึงขาสั้น ก็ยันกายกระทั่งถึงซึ่งปลายทางฝ่ายกระต่ายตกใจตื่นลุกขึ้นยืนมองตาค้างกลับแพ้เต่า คราวอับปางโดยประมาทขาดสังวร นิทานนี้มีสาระ วิริยะอย่าย่อหย่อนไม่ประมาทไม่มวยมอนฟังแล้วเอาอย่างเต่าเอ๋ย